ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไทกะเลิงฟาร์มนะครับเนาะ สำหรับเช้านี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องนะครับสำหรับเช้านี้ค่ะก็เป็นตลาดควายพี่น้องนะครับเป็นตลาดควาย นะครับ กะ เช้านี้นะครับย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศครับนะกะมีนายฮ้อยเพิ่นเอาควายมาบ่ค่อยหลายปานใดนะครับค่อนข้างที่จะบางตาพอสมควรนะครับ ผมย่างเลาะเบิ่งแล้วประมาณรอบหนึ่งพี่น้อง กะสิเป็น นะครับตัวผู้ซะหลายนะครับตัวผู้ซะส่วนหลาย นะครับ กะสิพยายามครับพี่น้องนะครับหาตัวนะครับอ่า ตัวแม่นะครับพอใครๆเนี่ยให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับเผื่อพี่น้องเขาอยากได้ไปเลี้ยงนะครับอ่าไปเขาคอกเขาฟาร์มนะครับกะสิพยายามสอบถามให้นะครับอาจสิได้บ่หลายพี่น้องนะครับอาจสิได้บ่หลายจากการย่างเบิ่งแล้วนะครับกะอย่างน้อยก็พอได้ฮู้ราคาแล้วกันนะครับพอพอได้ฮู้ราคาในช่วงนี้นะครับตลาดทางสวนนครนะครับอ่าเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกด Subscribe เนี่ยเด้อนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เนี่ยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะพี่น้องนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาย่างเลาะเบิ่งครับอาจสิได้บ่หลายนะครับมื้อนี้ ครับอ่าพี่น้องนะครับเดี๋ยวย่างมาอยู่ทางนี้ต่อครับผมอ่ามาสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสอบถามเบิ่งราคงราคาได้เด้อ
ครับผม
อ่ารับได้เนาะครับเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาท
ประกันตำหนิทุกอย่าง
อ่าประกันตำหนิทุกอย่างหกหมื่นห้าครับเป็นลูกตัวไหนเนาะเนี่ยครับไอ้
ครับผม ลูกของแสงอาทิตย์ครับ
ลูกแสงอาทิตย์นะครับอายุตอนนี้เดี๋ยว
ครับผม สิบเจ็ดสิบแปดเดือนได้
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนได้เนาะ
แม่นครับ
อ่าตัวนี้สิบเจ็ดสิบแปดเดือนได้พี่น้องนะครับเป็นตัวเมียเนาะครับไอ้
ครับผม
เป็นตัวเมียครับผมอัตลักษณ์ได้ไว้
แมน
อ่าตาแต้มแก้มจ้ำได้วะ
ครับผม แมน
นี่พี่น้องนะครับ
ครับ ข้อสองอ่อง
นี่ ให้เบิ่งอัตลักษณ์กันนะครับควายไทยพี่น้อง
ถุงน่องกำไล กำไลตีนนี่ครบครับ
อืม
นุ่มสีเต้า
ครบสูตรได้เนาะนะครับสายพัฒนาครับอัตลักษณ์ควายไทยเฮานะครับตอนนี้สูงรายไปได้
ครับผม ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกนะครับร้อยยี่สิบหกบวกนะพี่น้องนะครับ
บวก
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนเนาะอายุควายเนาะครับเนาะ
แมนครับแมนครับ
อ่าของพี่น้องนะครับงามอยู่ครับ เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ย่างมาแล้วก็เห็นแต่แต่ตอนย่างเข้ามาตลาดแล้วนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นนะครับ หกหมื่นห้าได้เนาะ
หกหมื่นหาต่อรองได้ครับมีรถรับส่งคือเขา
หกหมื่นห้าต่อรองได้ครับเป็นตัวเมีย เนี่ยเดี๋ยวพามาเบิ่งช่วงท้ายมันเบิ่งหลังมันครับพี่น้องนะครับเป็นแป้น
ครับผม
นะครับ
หลังกระดานครับ
ทรงสีใหญ่พี่น้องนะครับสำหรับนี่เอ่อทรงแบบนี้
ยืนลูกยืนนิ่ง
เออ เอานะเห็นเต็มโตพี่น้อง ถ่ายพี่น้องมาเบิ่งนะครับยืนโซงงามๆแบบนี้นมสีเต้าครบนะครับเนาะประกันทุกอย่างครับพี่น้องนะครับ
ครับผม การตำหนิทุกอย่างครับ
อ่าประกันตำหนิทุกอย่างเอาโอเคครับพี่น้องนะ
ครับผม
นี่นะไอ้
สาวน้อยนี่เปิดไปห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้านะครับสาวน้อยตัวนี้
เป็นตีเป็นกล้วยเชื่องครับ มันนั่นวายได้กราบได้ครับตัวนี้
ว่าเอาโชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะ
เอาเบิ่งดูลูกโชว์กล้องดู
อ้าวโชว์กล้องนะ
เอายืนดูเจือหยุด
เออ นะครับ
อ่าลงลงวายดูลูก
อ่าอ่า
โอ้กราบกราบงาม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 ลงลง
นี่นี่พี่น้อง
เออ
<laughs> นะครับเพิ่นฮัดนะครับ ฝึกฝนมันนะครับ
มันเป็นธรรมชาติครับ เป็นมาน้ำแม่มัน
แม่นปะ อืม
ครับเป็นกล้วยปลาแต่มันเชื่องของมันดี
ตอนนี้เดี๋ยวอายุหลายไปแล้วตัวเนี้ยตัวน้อยเนี่ย
ตัวนี้ก็ ประมาณสิบเจ็ดเดือนได้ครับ
สิบเจ็ดเดือนได้เนาะนะครับ สูงได้ตัวเนี้ย
ผมบ่ทันได้วัดเด้อตัวนี้
ยังบ่ทันได้วัดเนาะ
แม่นครับ
ประมาณเดี๋ยว
ประมาณกันร้อยยี่สิบสี่
คิดว่า ร้อยยี่สิบสี่
ครับ
นะครับ ประมาณร้อยยี่สิบสี่นะอายเพิ่นยังบ่ได้วัดสำหรับตัวนี้นะครับเนาะเบิ่งครับอายเพิ่น
กล้วยเชื่องเด็กน้อยขี่ได้ครับ
อายเพิ่นเสร็จอายเพิ่นถูเอาพี่น้องนะครับมันก็งามดินะครับ
ครับ
แข้งขามันก็ใหญ่พี่น้อง
ใหญ่ครับ
นี่ เล็บทงเล็บเท้ามัน
อักลักษณ์ก็ได้ครบเกือบครบแล้วครับ
อืมห้าหมื่นห้าว่าเปิดไว้
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพี่น้องอ้ายเพิ่นเปิดไว้เนี่ย นี่ นะเป็นเป็นควายลู่นะครับเนี่ยสวัสดีพร้อมพี่น้อง
ครับ
สอนได้พี่น้องนะครับ เชื่องนะครับเชื่องย้อนหยังเฮาก็ลูบเฮาก็ค้ำบ่อยๆเนี่ยก็มันก็
แม่นครับ
มักพี่น้องนะครับ ควายเฮาบ่ว่าควายบ่ว่างัว นะครับมันก็
กระดานหลังก็ใหญ่คือกันตัวนี้ก็ได้
ครับ
แปด
เอามาเบิ่งตัวต่อไปครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมอ่า ส่วนสูงร้อยสามสิบสามนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นประกันไว้อยู่ที่ร้อยสามสิบสามสำหรับส่วนสูงมันนะครับ ควายสิบเจ็ดสิบแปดเดือนพี่น้องนะครับ อายุไล่เลี่ยกันหมดนะครับ แต่แค่คนละสายพันธุ์นะครับพก
เป็นกล้วยสาวฟันน้ำนมทั้งเบิดเลย
อ่าเป็นฟันน้ำมดอ่าเป็นฟันน้ำนมทั้งหมดเลยพี่น้องนะครับ เอาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับเผื่อใครมักใครสนใจนำ
ครับผม
นี่ ควายแม่สาวหมดพี่น้องนะฟันน้ำนมทุกตัวนะครับเอาราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับห้าสิบห้าหกสิบห้านะครับของไอเพิ่นนะครับกับงามสมเพิ่นนะครับเออ
ครับผม
เขามากับเตะตากับพี่น้องนะไอเพิ่นก็เสร็จเอาถูเอานะครับ มันเป็นควายเชื่องนะครับ ทั้งสามตัวเลยนะครับ
อ๋อ
เออ
ที่เอาเสือกไปยัง
เอาพี่อยู่มุกดาหารฝากเบอร์ให้ผมหน่อยพี่
ครับศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับ
หกหนึ่งเก้าเก้านะครับ
สอนมุกดาหารครับผม
อ่าไอสอนเนาะ
แม่นครับ
อยู่มุกดาหารมีชื่อฟาร์มไว้
บ่ครับ
บ่มี
ผมไล่ทุ่งปล่อยปล่อยตามเขื่อนครับ
ไรทุ่ง อ๋อ
มันธรรมชาติดีนะ
เป็นธรรมชาติดีเขาเรียกตามเขื่อนเนาะ
ครับ แม่นครับ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับไอสอนครับขอบคุณครับอ่านะครับห้าสิบห้าพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้ก็ห้าสิบห้ามีแม่ตัวไก่นะครับหกสิบห้านะครับ เป็นแม่สาวทั้งหมดของไอ้เพื่อนนะครับ
แล้วก็ดอนนั่นครับ
ไปดอนนะก็มีบ่แม่นบ่ตัวดอนก็แม่น
ดอนนั่นก็เปิดไว้ยี่สิบหกห้าร้อยครับตัวเถิก
ยิบ ตัวเทิกยี่พวกห้าร้อยเป็นควายดอน
บ่มันกะกะหน่อยครับ
ยี่สิบหกห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวมาอยู่ห้อยเปียงครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมห้อยเปียงรายไปไหนเนาะตัวนี้
หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันบาทนะครับซับตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียเนาะนะครับอายุอะไรไปไหนแล้วตัวนี้
สองปีกว่าครับ
สองปีนะครับอ่าอ่านะครับผมพี่น้อง อ่า นะครับเป็นตัวเมีย เพิ่นผสมไหมยัง
ยังครับ
ยังเนาะยังบ่ยังบ่เป็นสัตว์มันบ่ อ่าอ่าอ่าซับตัวนี้ หกหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องนะครับของให้เปียงเพื่อนนะครับสำหรับตัวนี้ นะอ้วนท้วนดีพี่น้องนะครับ สูงไรไปไหนตอนนี้
ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดครับเนี่ยหกหมื่นห้าครับร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับรู้จักพ่อมันปะ
โอ้โหจัก
เป็นเป็นควายบ้านปะ
ครับควายบ้าน
เป็นควายบ้านเฮาเนาะเอาหกหมื่นห้าพี่น้องทรงคืออยากงามอยู่พี่น้อง ร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดส่วนสูงอ่ะทางนี้เด้
ตัวนี้ห้าห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า นะครับ
ตัวนี้ก็ห้าหมื่นห้าตัวนี้
อ๋อตัวละห้าหมื่นห้า ตัวละห้าหมื่นห้าเป็นตัวเมียคือกันพี่น้อง
ตัวนี้ฟันน้ำนม
ตัวนี้เป็นยังฟันน้ำนมอยู่ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเป็นควายบ้านเฮาคือกันไหมวะ ควายบ้านบ้านเฮาพี่น้องนะครับเบิกอ่างมันใหญ่ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ นะครับ ส่วนสูงไล่เลี่ยกันครับผม ร้อยซาวกว่าๆนะครับ ร้อยซาวห้าบวกเลยพี่น้องนะครับไปหา ซาวเจ็ดซาวแปดนะครับซูซีกันนะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทเป็นตัวเมีย นะครับกับตัวนี้ก็คือกันไหมวะ ตัวนี้ก็ห้าหมื่นห้า
ตัวนี้สี่หมื่นหก
ตัวนี้สี่หมื่นหกโอ้สี่หมื่นหกตัวนี้ครับเป็นตัวเมียคือกันเนี่ยพี่น้องทำมาเบิ่งหลายคนอยู่ครับ เป็นควายแม่สาวมดพี่น้องนะครับอายุไล่เลี่ยกันเนาะ ประมาณ
ประมาณสอง
สองปีเนาะสองปีครับประมาณสองปี
ตัวนี้สามปี
ตัวนี้สามปีแล้ว ตัวนี้รับไปแล้วนะ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าเนาะตัวนี้มันบอกห้าหมื่นห้าอีกตัวหนึ่ง นะครับ อ่า ยังไม่ได้ผสมจากโต ยังเนาะยังไม่ได้ผสมจากโตครับนะครับตัวนี้ก็อยู่ซูซีกันครับพี่น้องนะครับเซาเจ็ดเซาแปดคือกัน นะครับ อ่าตัวนี้น่าจะพร้อมผสมเพราะว่าอายุกันสามปีแล้วเนาะอืม นะครับพี่น้องนะครับเป็นไส้กลางๆพี่น้องเป็นควายไทยบ้านเฮา นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้แม่นปะ โอ้เป็นตัวเมียโอ้
ควายแคะ
ให้เบิ่งให้เบิ่ง นี่ก็เป็นตัวเมีย อันนี้ ตัวนี้ได้มาหรือยัง ยังคือกัน
อันนี้ว่า
ผสมยัง
ยังไม่ได้ตรวจท้องครับ
ยังไม่ตรวจท้องอ่ะแม่นบ่
ครับผมแต่ว่าเพื่อนว่ามีมาแล้วผมรอหม้ออยู่ครับรอหม้อมา
อ๋อ อืมนะครับตอนนี้รอหมอมาตรวจอยู่พี่น้องนะครับแต่เจ้าของมันว่านะครับผสมมาแล้ว
เจ็ดหมื่นห้าครับตัวนี้
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
ครับ สูงร้อยสิบสี่เซนติเมตรครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่เซนตอนนี้นะครับอ่ารอตรวจท้องเนาะ
ครับควายแคะครับ
ครับตัวนี้ เป็นควายแคะพี่น้องนะครับรอตรวจท้องอยู่ หนึ่งร้อยสิบสี่เซน
ควายสองลูกครับสามในท้อง
สามในท้องเนาะอ่าถ้าอยู่สามในท้องพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่เซนตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้า
ครับผมแม่นครับ
เนี่ยเป็นควายแคะครับพี่น้องเจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
แข้งขาดีได้เนาะ
ครับผมดีหมดครับ
อ่าดีหมดนะครับ เอาให้พี่น้องในเบิ่งครับหลากหลายประเภทเนี่ยในช่วงนี้ นะครับ อ่ามาทางนี้ครับต่อเลย นะครับ อ่า แล้วได้ครับเปียง
สิบห้าครับ
สิบห้า นะครับ
แสนห้าหมื่นครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทตัวนี้
ท้อง ประกันท้องสองเดือน
ประกันท้องสองเดือนนะครับ
ภูเขาไฟครับ
ผสมภูเขาไฟไว้ นะครับประกันท้อง ผสมเรียบร้อยนะครับอ่า หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทผสมภูเขาไฟสูงหลายไปแล้วตอนนี้
ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเนาะอยู่
ประกันไว้ร้อยสามสิบหกครับ
โอ้ประกันร้อยสามสิบหก
จ้าสิแม่เลยได้วันเมื่อกี้
อ่า
ประกันนั้น
จ้าแป้นมีแล้ว
อ่าวัดไปเมื่อกี้นี้แล้วไอ้มันบอกนะอยู่ประมาณร้อยสามแปดมันบอก
เกินไปก็ถือเป็นกำไรลูกค้า
อ่านะฮะเขาเปรียบว่า สูงเกินจากร้อยสามหกประกันคือกำไรของลูกค้าอ่า เบื้องท้ายมันกับพี่น้องผสมเขาไฟได้นะครับสองเดือน เป็นแม่สาวบอกให้เปียง เป็นแม่สาวพี่น้อง
แรก
อืมอืม
น้ำนมอยู่
นี่ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกคอกบ้านเฮาบ่ะ อ่านะครับเป็นสายพัฒนาพี่น้องนะครับ เพิ่นผสมภูเขาไฟไว้นะครับ
เพิ่มโชคพ่อมึง
นี่ครับ
ลูกเพิ่มโชคคนนะ
ลูกเพิ่มโชคอ๋อมีที่มาอยู่พี่น้องไปเป็นลูกของเพิ่มโชคครับพี่น้องนะครับสายพัฒนามาเนาะ อืมอืมอืมครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดเป็นว่านะครับประกันที่ร้อยสามสิบหกพี่น้องนะครับ ผสมเขาไฟได้สองเดือนนะฮะ เอาโอเคครับ บทธรรมดาครับตัวนี้นะครับสายพัฒนามาคือกันเอา นะ ประมาณนี้เนาะให้เปลี่ยนเนาะมีอีกวะ
มัด
หมดแล้วเนาะนะครับ
เหียน
เรื่องอย่าง
<laughs> ฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเนาะครับเนาะไอเบี่ยงอยู่ทางบ้าน
หน้าหัวบ่อ
นาโฮบอโพนสวรรค์นครพนมนะครับขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ครับเจอเจอเพื่อนนะครับทุกนัดเลยนะครับเนาะเอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
สนใจนะครับมักชอบนำกับติดต่อไปตามเบอร์ที่ขอไปพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่ลูกอันนี้ของผู้ใดได้
ของผมครับ
ของอ้ายเนาะ
ครับผม
รับได้อ้ายแม่ลูกเนี่ย
เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าลูกตัวเมีย
ครับผม
นะครับ เจ็ดหมื่นห้านะครับลูกเป็นตัวเมียได้ได้จากเดือนละอ้ายประมาณ
อืม ประมาณนี้ประมาณแปดเดือนครับ
ประมาณแปดเดือนเนาะลูกมันเนาะ
ครับผม
ลูกประมาณแปดเดือนแม่มันสีดำดีเนาะ
ครับ
ดำเข้มเลยครับพี่น้อง
เพราะว่าท้องครับท้องสี่เดือนเพิ่นว่า
อ่า แต่ของเก่ามาว่าท้องสี่เดือน
ครับ
อืมนะครับ นี่ก็ถามหมอมากันนะตรวจได้เนาะนภัยหมักพใจก็ตรวจท้องได้ครับว่าอยู่บ่อยู่
ครับ แม่น ครับแม่นครับ
นะครับ แม่ลูกเจ็ดหมื่นห้า นะครับลูกตัวเมียนะประมาณแปดเดือนพี่น้อง ไอ้เบิ่งลูกมัน จักพ่อป่ะเนี่ย
บ่ครับอ้าย
เพิ่นผสมควายควายพ่อพันธุ์ไว้ป่ะ
ครับ
นะเพิ่นได้มากครับพี่น้องนะครับอาจจะเป็นผสมพ่อพันธุ์มานะครับแต่มันได้ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ได้พี่น้อง นะครับแข้งขามันก็ใหญ่ได้เนี่ย ลูกมันก็ได้ เจ็ดหมื่นห้าพี่น้องนะครับ สูงไรไปแล้วตอนนี้แม่มัน
สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้านะครับร้อยสามสิบห้า นะครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้าตอนนี้
พอผมวัดเบิ่งแล้วครับ
อืมอืม อ่าได้จากลูกแล้วไอ้
ควาย ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวตัวนี้
ถ้าติดก็ซ่องในท้องครับ
อ๋อถ้าสองอันนั้นเปอร์เซ็นต์ก็สองในท้อง อืมอืมงามอยู่พี่น้องสีจัดโอ้โหเข้มเลย นะครับร้อยสามห้าตอนนี้ครับลูกมันกับเจ็ดแปดเดือนพี่น้องตัวเมียพร้อม ประมาณนี้เนาะอันนี้เด้แม่นปะ
บ่แม่นของผม
โมแม่นเนาะเอาขอเบอร์ไอ้มันไว้ก่อนนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์ห้าหก
ห้าศูนย์ห้าหกนะครับอยู่ไหนโพนสวรรค์คือกันไป
แม่นครับ
อยู่โพนสวรรค์คือกันเนาะ
ครับผม
นะครับชื่อยังครับ
ชื่อตั้งครับ
ไอ้ตั้งนะครับอ่านะครับในห้อยตั้งนะครับโพนสวรรค์เอาขอบคุณเลยนะครับไอ้ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
อ่า ครับแม่ลูกครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดหมื่นห้าแม่ลูกนะครับผสมไว้ประมาณสี่เดือนนะครับ ตอนนี้เพิ่นรอหมออยู่ครับหมอมานะครับ ถ้าหมอมาว่าจะตรวจท้องอยู่ว่าอยู่บ่อยู่ อันนี้ก็เป็นตัวเมียครับ พี่น้องเขาเริ่มมาเบิ่งหลายแล้วครับน่าสนใจอยู่นะครับเนี่ย เริ่มหลายแล้ว นะครับ พยายามครับพี่น้องนะครับพยายามหานะครับอ่า ตัวเมียนะครับ อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งกันเบิ่งราคากัน นะครับเพื่อเฮาสิอยากได้นะครับอยากเอาไปเลี้ยงต่อ นะครับพยายามหาให้ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวผู้ นะครับ นี่ อันนี้ก็คักครับพี่น้องเนี่ย ใหญ่ดี เป็นตัวผู้พี่น้อง โซนทางนี้กับตัวผู้อยากหลาย สำหรับเช้านี้ครับก็ถ้าที่ย่างผ่านมานะครับ ก็จะเห็นตัวตัวผู้หลายครับพี่น้องนะครับ ตัวเมียงามๆกับอ่าบ่ค่อยบ่ค่อยเจอปานใดนะครับเสือสิพยายามพี่น้องนะครับสำรวจให้ เผื่อโจตัวใดที่ พี่น้องเฮามักสนใจก็สิถ่ายให้นะครับ
หาหมื่นเอ็ด
ห้าหมื่นเอ็ดแม่ลูก
จ้าจ้าจ้า
อ่าห้าหมื่นหนึ่งพันบาทแม่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์โทรมา
ครับผม
ถ้าแต่ว่าลูกตัวเถิก
อ่าลูกตัวเทิกบ่
ครับ
นะครับนี่ลูกเป็นตัวเทิกพี่น้องเนี่ย ครับ ลูกเป็นตัวผู้พี่น้อง เป็นควายไทยบ้านเฮานะครับ เอานะครับเดี๋ยวเพิ่นอ้ายเพิ่นไปเอาเบอร์อยู่ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวจะได้ขอรายละเอียดว่าเป็นอย่างไร นะครับ น่าจะอยู่ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนกับลูกมันครับนั่นคือบรรยากาศภายในครับพี่น้องนะครับ ตลาดนัดโคกระบือท่าแร่นะครับสำหรับเช้าวันศุกร์นะครับที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับบรรยากาศกับมื้อนี้ค่อนข้างที่จะน้อยครับในห้อยเพิ่นเอาควายมาบ่หลายปานใดนะครับกับ นะครับสอบถามได้ บกี่โตนะครับกับพยายามเลือกนะครับโตที่พอเบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเพื่อพี่น้องเฮาสนใจอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผมจะไว้โอกาสหน้าครับผมถ้ามันหลายก็นี่เฮาก็สิได้นะครับ สอบถามให้เบิ่งได้ ให้ให้เบิ่งราคาได้หลายๆนะครับผมส่วนมากมันนี้ก็มีแต่ควายเทิกครับควายเทิกเอ่อเกรดไส้น้อยๆนะครับผมเอานะครับเบื้องแรกก็ฝากกดติดตามกด subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นครับเดี๋ยวผมจะพากลับมาตลาดงัวนะครับอยู่ที่ท่าแร่บองนี่แหละครับอ่าเดี๋ยวมาอัปเดตราคางัวกันนะครับสำหรับเช้านี้ผมลาไปก่อนแล้วขอบคุณหลายๆครับผม